ไม่แต่ถ้าแบบเออผมเล่นไม่ออกงี้พี่ห้ามลงนะพี่เดี๋ยวอายเขา
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
รู้เขา
เราต้องเอาจริงเราต้องเอาจริงเราต้องเอาจริงแหละ
ใช่
เจอเจอ
ใช่แล้วต้องเล่นโหดและไม่ไม่ได้แล้วเดี๋ยว ลงช่องปุ๊บเราอายเขาเลย สาวสาวเห็นสาวกรี๊ดอะไอ้ที่ทำไมมันเล่นกากจังอะไรอย่างงี้
เดี๋ยวเกมนี้เราต้องไปหาช่องละเผื่อดัง
ใช่ใช่ใช่เราหาช่องแล้วเพื่อน
พี่พี่อัดอัดคลิปผมไว้นะผมจะไปคอมเมนต์ช่องพี่
เอาดี
เดี๋ยวอัดคลิปไว้นะพี่อัดคลิปไว้นะเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมเชิญเลยเกมเนี่ย
เฉิดเฉิดไม่เฉิดไม่รู้อะตอนนี้ตายไปแล้วหนึ่งรอบ
กูทำมือสับปะกตัวครับตัวสับปะ
อยู่ อยู่อยู่
Oh my god! Wow!
ไอ้เหี้ยเป็นที่เลย
ไปแล้วจู้ไปแล้วจ้า
พี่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 รีบเก็บรีบไปเร็วพี่ผมว่ารีบเก็บรีบไปวิ่ง
อย่าอยู่เลยดีกว่านี้
วิ่ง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 ดิเอ๊ะมันมาแล้วมันมาแล้วมันคิดแล้ว
มันยิงมันยิงโดนเราแตกเลย
ยิงโดนแล้วมันยิงโดนแล้วมันยิงโดนแล้ว
แล้วมันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว
มันมีอยู่หลังมาหลังมาหลังมา มันนั่นแหละแดบ แดบนั่นแหละ
เอ้า